สองคนแม่ลูกก็มาที่สยามนะเธอ
ใช่เพราะว่าสยามเนี่ยเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นแล้วก็หลากหลายวัยนะคะ หลายกิจกรรมนะคะ วันนี้นะคะเรามากับเซียงเพียว
เซียงเพียวเธอบอกเลยว่าเซียงเพียวนี่อยู่คู่กับฉันตลอดเลยนะเธอยาดมเซียงเพียวนะจ๊ะนี่จ้ะเจอวัยรุ่นเลยจ้านี่จ้ะลูกชายก็มาเต้นเลยจ้าฮิปฮอปกันเลยกลางสยามสแควร์นะจ๊ะเธอนี่ค่ะ แล้วก็มีเด็กหนุ่มนะจ๊ะมาสอนลูกชายฉันเต้นฉันว่าลูกชายฉันไม่ควรจะชกมวยแล้วควรจะไปสายเกาเลยดีกว่าเพราะว่าเต้นไปก็เหนื่อยต้องดมเลยค่ะยาดมเซียงเพียวนะจ๊ะเธอและนี่น้องๆเขาก็ดมยาดมเซียงเพียวนะจ๊ะเธอกลิ่นหอมโล่งแรงถึงใจนี่ได้แรงเลยจะเต้นเลยเต้นเลยโอ้โหเต้นถนัดมากนี่บอกเลยนะจ๊ะส่วนผสมหลักจากเมนทอลนะจ๊ะและน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะที่เป็นสูตรเฉพาะของเซียงเพียวจ้ะเธอโอ้โหลูกชายฉันก็เต้นสุดฤทธิ์เลยมาเจอหนุ่มๆเธอหนุ่มๆฉันก็บอกหนุ่มๆนี่ค่ะนี่ค่ะร้อนๆนะคะก็ต้องดมนี่เลยนะคะยาดมเซียงเพียวนะจ๊ะเธออ่ะหนุ่มสาวทั้งหลายนะเด็กวัยรุ่นนะคะแถวสยามนะเธอก็ต้องดมกันนะจ๊ะวัยรุ่นเขาชอบกันตอนนี้ยาดมเซียงเพียวเลยจ้ะเธอบอกเลยนะจ๊ะว่าฮอตฮิตมากเป็นสูตรหรือดมก็ได้นะคะจะสูดหรือจะดมเมื่อมีอาการเป็นหวัดคัดจมูกวิงเวียนศีรษะนะจ๊ะเธอบอกเลยนะจ๊ะว่าโอ้โหนี่ค่ะคนทำงานหนักนะจ๊ะแบกมาก็ต้องดมนะจ๊ะเธอนี่จ้าเธอยาดมเซียงเพียวนะจ๊ะเธออ่ะนี่ผู้ช่วยฉันทำงานหนักปั๊บก็ต้องเต้นด้วยค่ะดมด้วยไปเลยค่ะนี่ค่ะเต้นไปปั๊บเต้นเสร็จก็ให้ดมไปเลยนะคะยาดมเซียงเพียวนะจ๊ะมีจำหน่ายที่บิ๊กซีโลตัสแมคโครเดอะมอลล์ฟู้ดแลนด์บูธวัตสันท็อปส์และร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะจ๊ะเธอนี่จะบอกอะไรให้เธอว่าฟังก์ชันดีไซน์ของยาดมเซียงเพียวนะจ๊ะฝาดีไซน์ใหม่นะจ๊ะดันเปิดกดปิดรูอากาศใหญ่สูดได้ลึกมากประกบเติมได้ใช้ได้นานนะจ๊ะเด็กยามต้องมีกันนะจ๊ะบ๊ายบาย